ว่ามาตัวหนึ่ง
ผมกระตุกอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยใครยิงเฟิร์สวะไอ้สัตว์
ตัววาบตายเอาไอ้เหี้ยเป้าแดงกูไม่ได้สัตว์
ไม่ครบนะเล่น GWM จน
ตายแล้วมารวมกินหมูก็ได้พี่มา
มันต้องครบทุกคน
สามหกนี่ไม่ใช่เพื่อนใช่ปะ
ไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวหา
เสาอากาศมีตัวเสาอากาศแป๊บนึง
เฮ้ยเฮียตรงนี้มีนินจา
เรารอเพื่อน
ตรงไหนข้างบนไม่ทำงาน
พี่หอคอหน่อยพี่เนี่ยแถวเนี้ยใช่ปะเออ
เต็นท์ตรงเต็นท์มีพวก
เห็นไหม
แถวเนี้ย
ลอยไม่มาพี่นะใจะเย็น
เนี่ยมันลงไปแล้วลงไปที่พื้น
มันมีสไนเหรอพี่
ของคอยนะอ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว
พี่โจไอตัวไอ้เนี่ยนั่นแหละตำแหน่งแถวนั้นแหละ
นะ
มีสไน
เหลือบนนี้เหลือบนนี้มีบนนี้มี
เต็ม
ยิงไปเลยพี่
บ้านไม่ได้
เอาโล่ไปสองอัน
แป๊บนึง
ยืน